สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินตำแตงนำกันเด้อค่ะ ตาแซ่บตาแซ่บ มีขนมจีนปูอัด ลูกชิ้น ลูกชิ้นแม่ต่ายทำเอง กากหมูนำพี่น้อง ซดน้ำ <coughs> มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง -7 องศาข้างนอกพี่น้องค่ะ หิมะ หนาวข้างนอก แซ่บ แซ่บ กินหัวเสือ <laughs> หมุนติ๋วหมุนติ๋วอยู่ค่ะ แซ่บหลาย แซ่บมาก บ่เป็นตาออกไปข้างนอกพี่น้อง มันหนาว เลยมีหิมะพร้อม ว่าจะพาลูกไป <coughs> เล่นนั่นเขาเรียก อันไซเดอร์นะพี่น้อง เพิ่นกะเด็กน้อยมันบ่สำบาย แม่ต่ายนำเป็นหวัดนะพี่น้อง แต่บ่มีไข้ แต่ถ้าเฮาพาเขาไปเล่นข้างนอกจั่งซี้นะ เล่นหิมะจั่งซี้ แล้วเขาจะเป็นไข้ขึ้นอีก แล้วสิไปโรงเรียนอีกบัดนี้ พักผ่อนเล่นในเฮือนเอา ไข้มาก็ดูแลกันยาก <coughs> กว่าสิหายดีเนาะ ป๊าด เผ็ด หมดจ้ะ พี่น้อง ก็กินของที่มีอยู่ในบ้าน ให้มันหมดซะก่อนพี่น้อง ค่อยว่ากัน ว่าจะออกไปซื้อของมื้อใดหยังซี้ กับข้าวเบสิกนะมีอยู่แล้ว เฮือน พาสต้าอิหยังซี้ เบสิก พาสต้า มักกะโรนี <coughs> อิหยังก็ ปลาแท่งจั่งซี้ก็มีอยู่ แต่หมายความว่า ถ้าเป็นผัก เป็นนมจั่งซี้นะ มันเป็นของสดจั่งซี้นะ ถ้าอดได้ก็อด <coughs> บ่ออกไปดอก มื้อนี้มันหนาว มื้ออื่นมื้อฮือก็สิหนาว หนาวหลายกว่าเก่าเด้ เท่าใด 10 องศาก็จะมาเด้บัดนี้ มกรากุมภานี่หนาว หนาวหิมะตก แซ่บคักพี่น้อง <laughs> แซ่บตามประสาเฮานี่ล่ะ ออกไปได้ก็จะไปทิ้งแต่ขยงขยะอิหยังประมาณนี้ค่ะ ลูกชิ้นอร่อย อร่อยหมดทุกอย่างพี่น้อง ให้ลูก มันเป็นหวัดจามอยู่ซุยามนี่น่ะ ได้เล่นลูกโป่งก็ดีใจแล้ว <laughs> เล็มพี่น้องเล็ม โอ้ย แซ่บหลาย บักนาว เล็มจนหมดพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวจั่งใดก็เก็บบ้านเก็บซอง <coughs> เก็บนั่นเก็บนี่อะพี่น้องคะ หาเฮ็ดกับข้าว <coughs> เตรียมไว้ให้ลูกพร้อม เฮ็ดแล้วก็จะใส่กล่องใส่หม้อไว้ เพราะว่าเขายังบ่อยากกินตอนนี้ แลงๆ ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ถ้ากินต้องนั่งกินนำเขา เพราะว่ายามเขา ช่วงเขาเป็นหวัดเป็นไข้เด็กน้อยกินข้าวยาก เขานั่งกินนำเขานี่ โอ้ เขาก็กินนำ เขาก็จะ คือแบบเขาก็จะแบบว่ามีกำลังใจขึ้นมาเนาะ เด็กน้อยยามเขาเป็นหวัด โอเคค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดจั่งเจอกันเนาะค่ะเนาะ ปุ้นลีน่าเอานี่มาให้แม่แล้ว โอเค ทักลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย